เออดูวีเรื่องราวอะไรกว่างวะวันนั้นกูไปร้านลาเลยมึงวะกูนั่งกินคนเดียวสักปักไว้ดูลอมโตกูจิบคนมึงวะแต่มันต้องการข้าวมากูเนาะ
ว้าร้อยขาดนะมึงนักเลงเก่าเหรอ
นักลิงเอาพี่ได้กูยกอยู่ใต้โต๊ะ แต่มันยังไม่จบมึงว่าพอมันลากูจะโตได้มันลากูไปโนโนราใช่ไหมมันต่อยกูจิบคนปั๊บปั๊บปั๊บกูไม่ลงนักอิดมึงวะ
ร้อยขาดนะมึงต่อยมันที่ก้นยังไม่ลม
อ่าแน่นอนเลยบอกกูมันต่อยมันปักกูลมมันยุ่งกูขึ้นมึงอย่าลมก่อนปักปักปักมึงว่ากูไม่ได้ลมกูลมมึงว่าพี่ครับให้ผมลมแต่เจ็บเลย อย่าถือเองกูเหมือนไม่เรียนอีกเลย
ฮัลโหลครับ ครับ งานไม่เกินอาทิตย์นี้ครับผม ครับ เดี๋ยวผมเห็นง่ายครับ ไอ้เจ๊กซับเป็นหรือไม่วะ
ได้มึงก็แค่ไปได้เดียวนะ
มึงแค่แค่นี้ดิวะลูกค้าท่วงเลยวะ
เออเออ
เพื่อไอ้โตอ่ะ storyboard เสร็จหรือไม่
เก๋แล้วเก๋แล้วเก๋แล้ว
มึงอย่าเล่นกันอยู่ที่ ทำงาน
ไม่กูบอกเลยว่าอย่าเล่น
มึงอะไรชวนกูเล่น
เออตัวตีตัวตี
กูยังมีเรื่องเอาเลย
ยังเลยทำงาน
ก็ตัวกันเล่น
สำหรับผมในตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเงิน
เรื่องมากินข้าวก่อนนะลูก เมียตะข้าวเดียวเนี่ย ข้าวเดี๋ยวแล้ว กินข้าวก่อนนะเดี๋ยวได้กินยาจะไปทำงาน
ไม่คือเมียเดี๋ยวตีทำงานก็เครียดมันนี่งานมันมั่วอยู่ เดี๋ยวไล่กันให้เอง ฟาดกันนะ
เออทำแต่งานข้าวนี่ไม่ต้องกินกันเร็ว
เร็ว อืมรีบจ้องเลย เรื่องรถบ้านง่วงนี่
โอ้ยอยู่ไปทุกคนที่งานเสร็จแล้ว
อยู่เบื่อได้มากูกินตึ้งเมียกูกูจะไปอืมเมียกูเลยก็ อืมเมียกูรักดี โอ้ยกูรถบ้านเลยเบื่อ
เฮ้ยเจ๊อยู่ไปทุกคนนี่
มึงตามกันตามมาได้คนเดียวไปโตโตเต้นโตไปกับบ้านแล้วเรากลับไปอ้าวเมีย
โอเค
เอออยู่นี่นะเพื่อนนะ
ครับไม่เรียกกาแฟไว้ชาอุ้งแล้ว
กูเจอเองก็ได้กูอย่างดัง
ฮัลโหลครับ ครับ ได้ครับได้ โทร เอกสารตรงนั้นให้ลูกค้าเลยไหม
เดี๋ยวไปทำกับเจ้าตา กูต้องไปงานวันเกิดแม่แล้วนี่นะนะนะ
เออกูไปบอกลูกค้า
ที่แต่ได้เลย เชื่อไหมรอบตีป่านนี้
ไปแจ็คไป
อ่าเดี๋ยวนะกูโคแป๊บเดียวนี่แป๊บเดียวอีเตะเลยนี่อีเตะเลยอีเตะเตะเลย
ไอ้ไรเต๊กมึงอ่ะ
อ๋อเกมเลยเกมคิดจะใจเก้าโว้ยโปรโมชั่นหมานัดเต็มอย่างเกมมาเล่นหมาไม่
เดี๋ยวรถเปลือ
นี่ถ้ามึงอยากเล่นนะมึงแอดไลน์เลยแอดคิดจะใจเก้าถ้าบอกมาจากจองพันร้อยสตูดิโอมีสิทธิพิเศษนัดเนียนกูบอกไว้
เออไปไปไปเดี๋ยวกูก็ไปรถที่บ้านแม่กูตายอยู่
เออเออไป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  ไอ้เสื้อมึงกลับบ้านหรือไม่
สักพักก่อนว่ะ
เออเออกันนะกูกลับก่อนน่ะอย่ากลับดึกกันเพื่อนกูเป็นห่วง
เออก็มาดี
เออไปเออไป
ๆแม่ แม่
อืม เชื่อมาบ่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวเสื้อมันอยู่นี่นี่
ก็แม่รอเชื่อมา
แม่เสื้อบอลเร็วเสื้อทำมันดึก เดี๋ยวใจแม่ไม่เข้าไปนอนก่อนกูเจ๊ทำโรงเสื้อก็มี ไปไปนอนไป
มาบ่ได้เดี๋ยว
มาสักพักเลย โอ้ยคุณยิ่งเล็กวันนี้แต่งตัวสวยเลยจะเป็นไงจ๊ะ
จำไม่ได้ว่าวันนี้มาได้
โอ้ยลืมแล้ววันได้ว่าวันได้ว่าวันเกิดแม่เลยเธอจำไม่ได้อะ
ไปนะไปกินหมูกระทะแม่ย่าหมูกระทะนี่เดี๋ยวแม่เลี้ยงเป็นจมูกเอง
ที่ดีอะแม่
นะมันก็แม่นี่
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเสื้อไปทำงานก่อนนะ
ได้ได้ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกินกาแฟก่อนนะลูก
ไม่เอาอะแม่แค่ไปแล้ว
กากากาอย่าลืมนะ
ฮัลโหลครับ
เอองานนี้เสร็จแล้วไหมลูกค้าก็เริ่มเร่งแล้วนะ
ได้ครับ
ประมาณกี่วันถึงจะเสร็จ
ประมาณไม่เกินสองวันแน่นอนครับเดี๋ยวผมได้ง่าย
โอเคโอเค
โอ้แม่ ฮัลโหลครับแม่
อ่าเสื้อนี่กลับบ้านแบบได้นะแม่รอเชื่อป้าไปกินหมูกระทะอยู่นะ
วันนี้คงไม่ได้ไปแล้วแม่พอดีว่าเช่าแคบแรงงานวันอื่นนะ
โอ้ค่ะค่ะ
แม่เป็นอะไรเห็นเหนื่อยจัง
โอ้มาแม่เอ้ยนิดเดียวเองเดี๋ยวแม่กินยาสักพักนอนหลับเดี๋ยวแม่ก็ให้ เชื่อเราดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะ
ครับแม่เชื่อมันก่อนนะ
จ้าจ้าแม่รอนะ
ไอ้แจ็คไหนกูบอกให้ส่งรูปสินค้าไหนวะ
เดี๋ยวกูเราช่วงเน็ตมันจ้ามึงเลยที่นะ
รอเอ้ยโคตรชามันเปาเลยมั้ง
เออ
อ๋อ แม่โทรมาใช่เหรอ ฮัลโหลครับแม่
ฮัลโหลครับนี่ใช่ญาติของคุณสุดารัตน์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมเป็นโรค
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับตอนนี้คุณสุดารัตน์ได้เสียชีวิตแล้วนะครับเนื่องจากหัวใจล้มเหลว ตอนนี้คุณสุดารัตน์ได้อยู่โรงพยาบาลรัตนานะครับ
ฮะ
เฮ้ยเสื้อ เสื้อมึงเป็นไรเสื้อ เสื้อมึงเป็นไร เพื่อนมึงเป็นไรวะ มึงใจเย็นดิ เสื้อ
ผ่านมา ผมทำแต่งาน คิดมาตลอดเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเงิน ผมอยากมีเงินมากๆไว้เวลาพาแม่ไปเที่ยว
แม่ยาลูกกระทะ แม่เลี้ยงลูก อ่าเสื้อ
และผมคิดว่า
กลับบ้านมาได้นะแม่รอว่าเสื้อพาไปกินหมูกระทะนะ
เงินสามารถซื้อได้ทุกสิ่ง
วันนี้คงไม่ได้ไปแล้วแม่พอดีว่าเสื้อแอบแรงงาน
ถูกครับ เงินซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ซื้อคนสำคัญที่สุดในชีวิตผมกลับมาไม่ได้
คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย